หน่อยน้อง
เดี๋ยวจะไปนั่งไร
พี่ไม่
ซื้อเบสสำรองอะยังไม่ได้ตังค์เลยเนาะ
ยืนมอง มา
ได้รอบเดียวได้โทรศัพท์เครื่องหนึง
รับความลำบาก
เดือนหนึ่งได้หลายเลย
ในแต
ไม่ได้หลายดอกขี้ขาน
่ ละวัน
ขยันเนาะต้องขยันเนาะ
พี่นั้น
ขยันต้องลงโมด
วันหนึ่งลงจักที
ต้องทำงานหนัก
ถ้าเฟซน่ะลงซิปเป็นซิปเลย
ถ้า ไม่ม
YouTube คือกันีขยันขึ้นไรเนี่ย
ใจรัก ใครหนอ
ถ้าเองเป็นวันสองวันเว้นอาทิตย์น่ะจ้างก็ไม่ได้
จะดูแล ทางไหน
เดือนหนึ่งเหลือได้เหรียญเดียวก็มี35 บาท
ปัญหา
ไม่ได้หลายดอก
มากมายพาใจ
มัน
อ่อนล้า
ถ้าขยันแบบเฟซบุ๊กได้หลาย
ทั้งไม่
เฟซน่ะได้หลาย
เจตนาแต
แต่ที่ละ 10 เหรียญ
่ปัญหา ก็มาจนได้
โฆษณามันขึ้นแบบคนดูหลายน่ะเฟซน่ะ
อยากให้น้อง
YouTube ไม่ค่อยมีไปถึงไหนหรอก
ช่วยมองด้วยความ
เดี๋ยวก็มาดอก
เห็นใจ อุปสรรคจะมีเท่าไร ขอใจเรายิ้ม
ขอบคุณ 8 ล้านดวงใจค่ะ
ยืนยัน
แมวน้อยแฟมิลี่นี่ใครคะเนี่ย
ลำบากยากเย็น เช้าเย็นขอให้เห็นหน้า เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสาย
คนนั้นก็จักชื่อช่องอะไรดู
สัมพันธ์ ช่วยเป็นแรงใจ เติมไฟกันและกัน เพียงเรามีเราเท่านั้นสร้างฝันให้สม
ไหน
ดังไฟ เป็นแฟนลิเก รำเลรำร้อง อย่าแพ้ สายตาคนมอง อย่ามองยามแค่ ขา
ลืมถามเขาว่าช่อง YouTube ช่องอะไร
อย่าเพิ่งเบื่อ เมื่อเจอปัญหาใดๆยืนเคียงเพื่อคอย ยิ้มให้เป็นยาชุ่มใจ คนจน ช่วยหน่อยนะแม่นะชาดียังจนนะแม่ มาไถ่ถอนปัญหาชาดีด้วยเด้อ นะครับ
ใครได้ไถ่ถอนสมปัญหาชาดีพ้นจากความเป็นทาสมีความเป็นไทย เราจะได้ไปเป็นทาสเงินตราจะได้มั่งมีสีสุขกันใครเป็นหนี้เป็นสินก็จะได้หมดหนี้หมดสินเจ้าค่ะ
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับมีลมแต่ลมไม่โดนผมเลย ลำบากยากเย็น ใช้ขอให้
ไอ้นั่นน่ะคือถอดรองเท้าไว้
เห็นหน้า เมื่อเจอ ปัญหา น้องอย่าตัดสายที่สำคัญ อยู่เป็นแรงใจ เติมใจให้กัน และกัน เพียงเรามีเรา เท่านั้น สักวันให้สมดังใจ ขอบคุณครับแม่ เป็นแฟนลิเก ไม่เท่หรอกน้องอย่าแคร์สายตาคนมอง อย่ามองยามแพ้ พ่ายอย่าเพิ่งด่วนลา เมื่อเจอ ปัญหาใดๆยืนเคียงเธอคอย ยิ้มให้ เป็นยาชุบใจ คนจน
ขอเสียงปรบมือ ให้พระเอกนางเอกของเรานะฮะ พระเอก นพคุณใจดี นางเอกปาตาลูกอ่างทอง และก็ดาวตลกลูกอื่นสิมานคร ทุกคนก็จะมีงานนะคืนนี้ต้อง ไปแสดงอีกนะฮะอย่างนั้นก็ คงจะได้ฝากผลงานไว้ อยู่ในอ้อมใจได้พิจารณา ถือว่าเป็น งานแรกๆที่เราได้มาร่วมมือกันเนาะ
ครับอาจารย์จริงๆแล้วก็ผม
ร่วมงานกัน
มาเทศบ่อยครับแต่ว่าไม่เคยได้มาเทศกับอาจารย์สักครั้งเลยนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับกับคุณแม่ด้วย
ครับครับสาธุ สาธุ
นะครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
แม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
วันนี้นักแสดงของเราก็มายืนโชว์ตัวสักนิดหนึ่งนะครับก็จะได้ เพราะว่าอาจารย์ก็มีงานที่จะต้องไปสระบุรีด้วยนะฮะเจ้าว่าท่านมีงานต่อดังนั้นก็ คงจะฝากทุกท่านไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะวันนี้ก็ ขาดตกบกพร่องประการใดด้วยความเป็นมือใหม่วันนี้ก็คงจะฝากไว้ในอ้อมใจฝากไว้คุณเรียกด้วยนะเรียกปากช่องวันนี้ก็มาถ่ายทำลง YouTube